ค่ะ ตรงนี้ก็กำลัง เฉาะเปลือกนะคะ เฉาะเปลือกต้นไม้ โอ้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  มันใหญ่มากมัน พลิกออกพลิกขึ้นไปเลย
ฟังสีแห้งกอก่อน
เฉาะเปลือก
เอาละผมจะช่วยนะ
มันหนักมากเลยนะมันหลายกิโล
ผมจะช่วยแป๊บนึงวันสุดเอาพร้อมไหม พร้อมยัง
มันต้องมีแต่งัดงัด
พร้อมไป โอเค วัน
เป็นกำลังใจให้ช่าง
ไปไปแล้ว
โอ้เก่ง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 
อีก
ได้ไหม
อีกเร็วเร็วเร็วโอ้ยก็เจ๊
มันจะโดนหัวคน
มึงไอ้ยาเขาเดี๋ยวผมเอาไหมเออเออยาเอา
นี่ ต้นนี้ยังล่ะเนี่ย
ต้น
ต้นต้นดู
ต้นดูครับต้นพอดูกินก็ดู
ต้นใหญ่เนาะ ใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้ไปตัดมาจากไสไหน
ในดอนครับ
ฮะ
ดอนครับเป็นป่าไม้ในดอนครับ
ดอนไหน
ดอนเรา
เหรอ
ตาครับ
ต้นใหญ่สูงๆเลยเหรอ
ครับผม
เอ๊ะแต่ดีแท้ เอามาเฮ็ดโบสถ์ไหมดีเลย
ประตูให้ประตู
อ๋อเฮ็ดประตู
ครับประตูปิดเปิด
อ๋อ
อันนี้มันจะเป็นชุดโชว์ใช่ไหม
ใช่ไหม ป้าดแผ่นบักเย่เลยเฮ็ดประตูหน้าต่างได้สบายเลย
โอ้
ไม้ใหญ่มากเลยนะ โอเคครับ ไปดูที่ใสออกแล้ว ต้นดูใหญ่คุณผู้ชม กำลังโครงการทำโบสถ์นะคะ ที่วัดค่ะบ้านบ้านน้องหินค่ะ โบสถ์วัดบ้านน้องหินนะคะนี่ค่ะ ใส่ออกมาแล้วทำ โอ้ยจะได้แบบงามมากๆเลย ไม้ดูทำประตูหน้าต่าง วงกบคุณผู้ชมคะ จากต้นดูนะคะ ค่ะมีโครงการนะคะจะทำ โบสถ์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่ปรับที่ดินไว้นี่นะคะ บ้านน้องหินนะคะ <coughs> ปรับดินไว้แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เป็นลาน ที่ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะก็โบสถ์ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะถาวรเนาะ ค่ะ มองไปด้านนี้นะคะก็กุฏิเล็กกุฏิเล็ก ของ พ่อจันนะคะ อันนี้เดินมองไปนี้ก็ เป็นรั้วนะคะเมื่อก่อนก็ตรงนี้เป็นเคยเป็นเมนเนาะ เขาก็ทุบเมนนะคะเพื่อตอนนี้ก็ย้ายเมนไปอยู่ที่ ที่ป่านะ ป่านอกหมู่บ้านค่ะ ก็ มองด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นดอนตะปูนะคะที่ไปตัดต้นดูมานะคะนี่ค่ะ ดอนตะปูนี่แหละต้นสำสาเนี่ย เข้าไปก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ บริเวณวัด โอเค แล้วก็จะทำเสร็จแล้วก็จะได้ โบสถ์ที่ สวยงามมากๆนะคะ ได้ไม้อย่างดีเลยนะคะ โอเค เนี่ย ช่างกำลังแบบเตรียมตัวนะคะ กำลังทำทีละนิดละหน่อยเนาะ บรรยากาศในวัดวันนี้มีการก่อสร้าง ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ